พี่เสม
ว่าจังใด
ที่เต็นท์เราอีซูซุหนึ่งจุดเก้าแคปไมล์น้อยสุดกี่กิโล
อ่า ไมล์น้อยสุดกี่กิโล
อ่า
นะเคยขายนะ
เคยขาย
ไมล์สิบสิบกว่าโลก็มี
สิบกว่าโลแล้วทีนี้ตอนนี้เอาตอนตอนนี้เอาหน้าตอนนี้
เออ ตอน <laughs> เอาหน้าตอนนี้นะโอเคมีคันนี้
อ่าคันนี้ไมล์กี่โล
ไมล์ห้าพันโล
อ่าไมล์ห้าพันโลนะคะสำหรับคันนี้เป็นอีซูซุ
อืม
หนึ่งจุดเก้า X Series สีเทาแลมโบปี ยี่สิบสาม นะคะ
อ่า
คันนี้ใครสนใจนะคะ สามารถทักมาหาน้องเอ็นได้เลยนะคะแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะคันนี้นะคะ
อ่ามาดูไมล์ก่อน ห้าพันโลจริงไหม
ใช่ แม็กไลเนอร์
เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะ
รถใหม่ป้ายแดงเลย
แต่ถูกกว่า สองถึงสาม แสนนะก็คุ้มใช้เงินดาวออกฟรีดาวเหมือนเดิม
ใช่ ใช่คันนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะก่อนออกจากศูนย์ทำให้หมดทุกอย่างนะคะวันนี้ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะกับ อีซูซุ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า X Series นะคะห้องเครื่องเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะเหมือนใหม่ออกจากศูนย์เลยสำหรับใครสนใจนะคะสามารถติดต่อน้องเอ็นได้กับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่